เป็นข่าวที่น่าวิตกอีกครั้งนะคะเมื่อสื่อของอินเดียมีการเสนอข่าวโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ที่พบในสิงคโปร์ ฮินดูสถานหนังสือพิมพ์ภาคภาษาอังกฤษของอินเดียถือเป็นสื่อแห่งแรกที่รายงานเรื่องนี้ด้วยการพาดหัวข่าวว่าโควิด-19 กลายพันธุ์ที่พบในสิงคโปร์อาจจะเป็นระลอก 3 ของอินเดียอันตรายอย่างมากทีเดียวสำหรับเด็กๆจากคำเตือนของอาวิน เกตริวาลมุขมนตรีกรุงนิวเดลีหลังจากนั้นสถานีโทรทัศน์ NDTV ก็มีการรายงานพาดหัวว่าหยุดเที่ยวบินสิงคโปร์อาวิน เกตริวาลได้พูดถึงโควิด-19 กลายพันธุ์ตัวใหม่รายงานข่าวนี้มีขึ้นหลังจากที่อาวิน เกตริวาลมุขมนตรีนิวเดลีมีการเตือนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเกี่ยวกับโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ที่พบในสิงคโปร์และมันอาจจะก่อให้เกิดผลลัพธ์กับการแพร่ระบาดระลอก 3 ในอินเดียค่ะ เกตริวาลอ้างว่าไวรัสตัวกลายพันธุ์ตัวนี้มีอันตรายอย่างมากต่อเด็กๆเขาจึงเรียกร้องว่าอยากจะให้รัฐบาลกลางที่นำโดยนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีสั่งระงับการสัญจรทางอากาศกับสิงคโปร์ในทันทีแล้วหันมาให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆในลำดับต้นๆข่าวนี้ทำให้กระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์ต้องออกมาตอบโต้ทันทีโดยระบุว่าสายพันธุ์ที่พบเห็นมากมายในเคสผู้ติดเชื้อโควิด-19 หลายคลัสเตอร์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาในสิงคโปร์ก็คือตัวกลายพันธุ์ B16172 ที่มีต้นกำเนิดในอินเดียอย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนหรือการยืนยันค่ะว่าสุดท้ายแล้วโควิด-19 กลายพันธุ์ตัวใหม่สายพันธุ์สิงคโปร์มีจริงหรือไม่แต่ตอนนี้ประเทศไทยของเรากำลังกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของสายพันธุ์อินเดียซึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับโควิด-19 สายพันธุ์อินเดียว่าเป็นเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่พบเป็นครั้งแรกในประเทศอินเดียตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2563 เชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์อินเดียตัวนี้มีชื่อว่า B1617 จากการศึกษาทางทฤษฎีพบว่าการกลายพันธุ์ของโควิดสายพันธุ์อินเดียในครั้งนี้อาจมีแนวโน้มทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของวัคซีนลดลงได้แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันทฤษฎีดังกล่าวอย่างแน่ชัดค่ะ สำหรับสายพันธุ์อินเดียมีการแบ่งตัวกลายพันธุ์ 2 จุดนั่นคือ E484Q และ L452R ส่งผลทำให้มีความสามารถในการกระจายตัวที่สูงมากขึ้นกับตัวกลายพันธุ์ 3 จุดเป็นชนิด B1618 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของโควิดสายพันธุ์เบงกอลเกิดจากการหายไปของหนามตำแหน่ง H146 และ Y145 โดยมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่ง E484K และ D614G สำหรับการกลายพันธุ์ของโควิด-19 สายพันธุ์อินเดีย ทางดร.เจเรมี คามิล นักไวรัสวิทยาจากมหาวิทยาลัยลุยเซียนาสเตทของสหรัฐบอกว่า ลักษณะการกลายพันธุ์บางอย่างของไวรัสสายพันธุ์อินเดีย มีความคล้ายคลึงกันกับที่พบในสายพันธุ์บราซิล และสายพันธุ์แอฟริกาใต้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ทางผู้เชี่ยวชาญจะเปิดเผยว่ายังไม่มีหลักฐานสรุปได้อย่างแน่ชัดเกี่ยวกับเชื้อกลายพันธุ์ตัวใหม่นี้ แต่ความน่ากังวลก็คือมีการกลายพันธุ์ที่สำคัญในตำแหน่ง E484K ที่เป็นจุดสำคัญในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดี ซึ่งแอนติบอดีเป็นสิ่งเดียวที่จะต่อสู้กับไวรัสดังกล่าว หลังจากผู้คนนั้นได้รับวัคซีนหรือเคยผ่านการติดเชื้อมาแล้ว แต่ถ้าหากนำสายพันธุ์อินเดียมาเทียบกันกับสายพันธุ์จากอังกฤษที่เรียกกันว่าไวรัสสายพันธุ์เคนต์ B117 ก็ยังเชื่อว่าสายพันธุ์อินเดียไม่น่าจะร้ายแรงหรือติดต่อได้ง่ายเท่ากับสายพันธุ์สหราชอาณาจักร ขณะที่ดร.เจฟฟรีย์ บาร์เรตจากสถาบันเวลคัมแซงเกอร์ของสหราชอาณาจักรก็เปิดเผยค่ะว่ามีการพบเชื้อกลายพันธุ์ของอินเดียตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว หากเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการระบาดรอบ2จริง นั่นก็เท่ากับว่ามันใช้เวลาในการแพร่กระจายนานหลายเดือนมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ ซึ่งก็หมายความว่าไวรัสสายพันธุ์อินเดียติดต่อกันได้ยากกว่าสายพันธุ์เคนต์ สำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานด้วยว่านักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาสาเหตุที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในอินเดียพุ่งสูงขึ้นในขณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ว่าสาเหตุมาจากสายพันธุ์ B1617 ที่พบครั้งแรกในอินเดียใช่หรือไม่ องค์การอนามัยโลกกล่าวว่า B1617 พบครั้งแรกในอินเดียช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านั้นจะพบตั้งแต่เดือนตุลาคม WHO จัดให้ B1617 เป็นสายพันธุ์ที่ต้องติดตาม นั่นหมายความว่าอาจจะมีการกลายพันธุ์ทำให้ไวรัสติดต่อง่ายขึ้น เป็นเหตุให้เกิดโรคที่รุนแรงขึ้น หรือหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ เว็บไซต์หนังสือพิมพ์นิวยอร์กโพสต์สหรัฐอเมริกา ได้อ้างการเปิดเผยของแอนโทนี ฟาวซี ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาดที่มีชื่อเสียงในสหรัฐ ระบุว่าวัคซีนโควิด-19 ของไฟเซอร์และโมเดอร์นาอันเป็น 2 ยี่ห้อหลักที่ใช้ในสหรัฐ มีแนวโน้มรับมือไวรัสโควิด-19 ชนิดกลายพันธุ์สายอินเดีย รวมถึงสายอื่นๆได้ ซึ่งขณะนี้ไวรัสกลายพันธุ์สายอินเดียหรือชื่อรหัสว่า B16172 กำลังสร้างความกังวลในอังกฤษ และล่าสุดก็ได้เริ่มพบเชื้อนี้ในสหรัฐแล้ว ฟาวซีกล่าวเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยใช้คำว่าอย่างน้อย และอาจจะกล่าวถึงวัคซีนทั้ง2ยี่ห้อในการป้องกันไวรัสกลายพันธุ์ นอกจากนี้ข้อมูลจากการศึกษาหลายครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา พบวัคซีนสามารถสร้างแอนติบอดีสำหรับรับมือไวรัสโควิดสายพันธุ์ต่างๆ และแอนติบอดีนี้จะคงอยู่ไปนานถึง 6 เดือน อีกทั้งจะมีประสิทธิภาพทั้งการป้องกันการติดเชื้อและอาการป่วยรุนแรง นี่เป็นเพียงแค่อีกตัวอย่างหนึ่งของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้น และนั่นเป็นข้อสรุปว่าเหตุใดเราจึงควรฉีดวัคซีนค่ะ ยังมีรายงานข่าวเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่าที่ประเทศอังกฤษหน่วยงานด้านสาธารณสุขชี้ว่าไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียกำลังโดดเด่นขึ้นมาในการระบาดในอังกฤษ ผู้เชี่ยวชาญจึงกังวลค่ะว่ามันอาจจะทำให้คนเสียชีวิตได้เฉลี่ย 1,000 รายต่อวัน หรือสร้างความเสียหายได้มากกว่าการระบาดของสายพันธุ์เดิมในปี 2563 ถึง50%นี่แหละกลายเป็นความท้าทายระหว่างความพยายามควบคุมโรคกับการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ที่ทยอยดำเนินการมาก่อนหน้านี้ โดยบอริส จอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษยอมรับว่าถ้าหากไวรัสระบาดมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ก็มีแนวโน้มที่เราต้องเผชิญทางเลือกที่ยากลำบาก และต้องบอกทุกคนว่านี่อาจจะเป็นการขัดขวางความคืบหน้าอย่างรุนแรง ส่วนอีกด้านหนึ่งผู้พัฒนาวัคซีนโมเดอร์นาก็ได้เปิดเผยรายงานผลการศึกษาว่าถ้าหากฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพการรับมือไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์สายบราซิลและสายแอฟริกาใต้ และจะทำให้การพัฒนาต่อไปเมื่อพบสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้น ผลการศึกษาวิจัยในต่างประเทศพอจะสร้างความหวังให้กับประชาชนได้ว่าเรายังมีหวังที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ด้วยการฉีดวัคซีนที่มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆให้ทันกับการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด -19 ในภาวะที่การแพร่ระบาดของไทยยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งก็รวมถึงข่าวการเข้ามาของโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียน่าจะมีส่วนกระตุ้นให้ประชาชนพร้อมรับวัคซีนกันมากขึ้นซึ่งก็รวมถึงคนที่เคยติดเชื้อโควิด -19 มาแล้วนั่นก็จำเป็นต้องฉีดวัคซีนเพราะถึงแม้ว่าหลังการติดเชื้อร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแต่ภูมิคุ้มกันก็จะค่อยๆลดลงตามธรรมชาติซึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณก็ให้ข้อมูลไว้ชัดเจนเหมือนกันว่าในปัจจุบันทราบกันดีอยู่แล้วว่าโรคโควิด -19 พอหายก็สามารถเป็นกลับซ้ำได้อีกส่วนใหญ่จะเป็นหลัง 3 เดือนไปแล้วผู้ที่เป็นโควิด -19 แล้วจึงมีคำแนะนำให้ฉีดวัคซีนหลัง 3 เดือนไปแล้วเพราะจากการศึกษาในเบื้องต้นที่ลงพิมพ์ในวารสาร Nature Medicine พบว่าการให้วัคซีนในผู้ป่วยที่หายจากโควิด -19 แล้วการให้เพียงครั้งเดียวจะมีระดับภูมิต้านทานกระตุ้นได้สูงเท่ากับคนธรรมดาที่ไม่เคยป่วยและให้วัคซีนครบ 2 ครั้ง ผู้ที่หายป่วยควรได้รับวัคซีนหลังจาก 3 เดือนนับจากการติดเชื้อ ส่วนจะให้ 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งยังไม่ได้สรุปออกมาอย่างชัดเจนค่ะ แต่ก็เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าภูมิต้านทานของผู้ที่หายป่วยแล้วจะเริ่มลดลงหลัง 6 เดือน และจะลดลงไปเรื่อยๆนั่นเอง ทางศูนย์ที่ดูแลอยู่ขณะนี้ทำการศึกษาในผู้ที่หายป่วยในช่วง 3-6 เดือน จะให้วัคซีนกระตุ้น 1 ครั้ง และผู้ที่หายป่วยเกินกว่า 6 เดือนหรือเป็นปีแล้ว จะให้วัคซีนให้ครบ 2 ครั้ง และกำลังตรวจผลภูมิต้านทาน รวมทั้งระบบหน่วยความจำของภูมิต้านทานอย่างละเอียด เพื่อจะได้ใช้เป็นคำแนะนำ ซึ่งเวลานี้โครงการก็เริ่มดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงอยากจะเชิญชวนคนที่หายป่วยในระลอกที่ 3 นี้เข้าร่วมโครงการได้รับวัคซีนด้วย โทรศัพท์ติดต่อไปได้เลยค่ะที่หมายเลข 02 256 4929 ดังนั้นเราจึงอยากจะสรุปนะคะว่าผู้ที่หายป่วยแล้วก็ควรต้องได้รับวัคซีนป้องกันโควิดอย่างน้อย1ครั้ง หรือขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่หายป่วยมาแล้วค่ะ ถ้าเกิดเพิ่งจะหายป่วยในช่วง 3-6 เดือน ควรได้รับอย่างน้อย1ครั้ง และผู้ที่หายมาแล้วเกินกว่า 6 เดือนขึ้นไป ควรได้รับวัคซีนให้ครบ 2 ครั้งเนื่องจากประเทศของเรามีวัคซีนในปริมาณที่จำกัด และมีผู้ป่วยอีกจำนวนมากที่มีการติดเชื้อในรอบที่ 3 และกำลังจะหายป่วยนั่นเองค่ะ ในช่วงที่การแพร่ระบาดของโควิด-19 ยังน่าเป็นห่วง สถานประกอบการหลายแห่งก็ยังคงให้พนักงานทำงานจากบ้านอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาหลายคนก็สะท้อนว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าทำงานมากขึ้นกว่าการทำงานที่สำนักงานที่มีเวลาทำงานชัดเจน ระยะเวลาการทำงานที่ยาวนานก็ส่งผลต่อสุขภาพของพนักงานด้วยนะคะ เพราะมีผลการศึกษาร่วมโดยองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO และองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ข้อมูลพบว่าชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 745,000 รายในปี 2016 แล้วกลายเป็นอันตรายจากการทำงานอันดับ 3 เลย เนื่องจากผู้ที่ทำงานมากกว่า 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จะมีความเสี่ยงป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมอง และโรคหัวใจเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ การศึกษาพบว่าปี 2016 มีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองที่เกิดจากการทำงานเป็นเวลานาน 39,800 ราย และโรคหลอดเลือดหัวใจที่เกิดจากสาเหตุเดียวกัน 347,000 ราย เพิ่มขึ้น29%นับตั้งแต่ปี 2000 ผู้ที่ทำงานมากกว่า 55 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีโอกาสเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้น35%และมีความเสี่ยงเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจสูงขึ้น17%เมื่อเทียบกันกับผู้ที่ทำงาน 35-40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนผู้ชายก็มีข้อมูลว่าจะได้รับผลกระทบจากแนวโน้มเหล่านี้มากเป็นพิเศษ เนื่องจาก72%ของผู้เสียชีวิตเป็นเพศชายค่ะ ขณะที่ผู้อาศัยในภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดจนคนงานวัยกลางคนหรือสูงอายุ ต่างก็ได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกัน ปัจจุบันที่โควิด-19 ยังคงแพร่ระบาดทำให้ผู้คนต้องทำงานเป็นเวลานานเพิ่มขึ้น บริษัทและรัฐบาลก็กำหนดให้ลูกจ้างทำงานจากบ้าน ทางผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกจึงชี้ว่าการทำงานจากบ้านทำให้ขอบเขตระยะเวลาของการทำงานไม่ชัดเจน ซึ่งปัจจุบัน9%ของประชากรทั้งหมดมีการทำงานเป็นเวลานาน โดยการทำงานจากบ้านทำให้สถานการณ์ดังกล่าวเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ทางผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกจึงระบุด้วยนะคะว่าไม่มีงานใดที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นรัฐบาลนายจ้างและลูกจ้างจำเป็นต้องตกลงกันเรื่องขีดจำกัดเวลาทำงานเพื่อปกป้องสุขภาพค่ะ ผลสัมฤทธิ์ของงานคงจะไม่สามารถสมบูรณ์แบบได้อย่างเต็มที่ ถ้าเกิดพนักงานไม่มีสุขภาพแข็งแรงเพียงพอที่จะทุ่มเททำงานที่รับผิดชอบ ความสมดุลระหว่างการทำงานกับการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือการพักผ่อน จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทุกคนต้องตระหนักและปฏิบัติให้ได้ค่ะ